สวัสดีครับโค้ชอาร์ตนะครับจาก Wealth from Home Academy วันนี้จะมาสาธิตการเชื่อมต่อ API ระหว่างแอปพลิเคชัน Binance กับแอปพลิเคชัน Royal Q นะครับ เริ่มต้นมาที่ Binance ก่อนนะครับ หน้าหลัก แล้วก็ไปที่ไอคอนนะครับ ด้านบนตรงนี้ที่เขียนว่า more more เข้าไปนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้น ด้านล่างมันจะมีคำว่าการจัดการ API กดคลิกการจัดการ API เสร็จแล้วก็จะเข้าหน้าการสร้าง API ก็ตั้งชื่อนะครับ Royal Q ตั้งอะไรก็ได้นะครับ กดสร้าง API พอกดสร้าง API ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจสอบความปลอดภัย กดรับรหัสยืนยันผ่านโทรศัพท์ 577427 จากนั้นแล้ว Authenticator Code 233861 เรียบร้อยนะครับตรวจสอบความปลอดภัยเรียบร้อย จากนั้นแล้วก็จะมาสู่หน้า API แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เพื่อดูนะครับนะดูเนี่ยมันสร้างให้แล้ว แต่ยังไม่เสร็จนะครับ ให้คุณกดแก้ไขนะครับ แก้ไขเสร็จมาติ๊กตรงคำว่าเปิดใช้งานการเทรด spot และ Margin ให้เขานะครับ แล้วก็จำกัดการเข้าถึงด้วย IP address จากนั้นแล้วคุณก็ไปเอา IP address จากตัว Royal Q มานะครับ ไปที่ Royal Q คลิกอันแรกเลยนะครับ การผูก กดเลือก Binance นะครับนะมันจะมี IP address อยู่ตรงนี้นะครับนะตรงเลขเยอะๆเนี่ยกดสำเนา แล้วก็กลับไปที่ Binance เอา IP address ไปวางนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ กดยืนยัน แล้วก็กดบันทึก ตรวจสอบความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่ง 885647 เรียบร้อยนะครับ จากนั้นแล้วคุณก็มา Copy API Key กด Copy แล้วไปวางที่ Royal Q วาง นะครับSecret Key ก็ทำเหมือนกันกด Copy ลากนะครับ อันนี้ไม่มีปุ่มให้กด Copy นะครับ แล้วก็ไปวางตรงนี้ ตรงคำว่า Secret Key จากนั้นแล้ว รหัสยืนยัน ของ Royal Q เนี่ยจะไปที่อีเมลนะครับ กดส่งไป แล้วเราก็ไปดูอีเมล เข้าไปที่อีเมลมันจะมีส่งรหัส มานะครับ มาละ200117ฉันได้อ่านคำเตือนผูกพัน เรียบร้อยนะครับ ก็เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ